วันนี้เราก็จะมาทายนิสัยจากสิ่งที่กลัวกัน มาดูกันว่าสิ่งที่กลัวนั้นจะตรงนิสัยคุณหรือเปล่า หากคุณเป็นคนที่กลัวงูว่ากันว่าคุณเป็นคนที่รักครอบครัวและรักเพื่อนมาก คุณยินดีที่จะช่วยพวกเขาอย่างเต็มที่ แล้วก็เป็นคนที่ชอบปกป้องคนอื่น หากคุณกลัวแมงมุมว่ากันว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งและเด็ดเดี่ยว มีความเป็นผู้นำมากๆ และยังว่ากันว่าคุณเป็นคนหัวแข็ง ยังไงก็หัดอ่อนโยนซะบ้างนะ หากคุณกลัวความมืดว่ากันว่าคุณเป็นคน friendly และมีความเป็นศิลปินสูง และเป็นคนสดใสร่าเริงชอบจินตนาการ หากคุณนั้นกลัวตัวตลกว่ากันว่าคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่ตรงไปตรงมาและจริงใจ หากคุณกลัวผี คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา จิตใจอ่อนไหวมากๆ แต่ก็ยังมีความจริงใจอยู่ มีจุดมุ่งหมาย มีความคิดความฉลาดและว่องไว หากคุณเป็นคนกลัวการอยู่คนเดียว คุณนั้นเป็นคนขี้เหงา และยังเป็นคนที่ติดเพื่อน